ภาระผู้ลี้ภัยจากเพื่อนบ้าน น้ำใจไทยใยเขมรจึงลืมเลือน ผลของสงครามกลางเมืองการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนชาติเดียวกัน รวมไปจนกระทั่งถึงการมีผู้ฉวยโอกาสไปขอยืมกำลังทหารของกองทัพเวียดนาม มาโค่นล้ม “ฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมือง” จนกระทั่งพา “ตัวเอง” ขึ้นสู่อำนาจได้สำเร็จในท้ายที่สุดนั้น ได้ทำให้ครั้งหนึ่ง ประเทศกัมพูชาแทบไม่ต่างอะไรกับ “นรกบนดิน” ผู้คนชาวเขมรนับแสนๆคนที่ทั้ง “อดอยาก สิ้นไร้ไม้ตอก และปราศจากแหล่งพักพิง” ต่างพากัน “หนีตายสุดชีวิต” ในแบบที่ชาวตะวันตกเรียกว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกับ “โครงกระดูกเดินได้” เพื่อมาขอพักอาศัยหลบภัยสงครามจากพวกเดียวกันในบริเวณชายแดนของประเทศที่ณปัจจุบันลูกหลานของกลุ่มคนเหล่านั้นก็ยังคงมีความเชื่อว่าเป็นทั้งผู้รุกรานและชอบขโมยศิลปวิทยาไปจากชาวเขมรจนกระทั่งเรียกพลเมืองของประเทศที่เคยมาขอพักพิงอาศัยในยามยากว่า
Can you hear me, Uncle?
เสียม แล้วชาวเสียมหรือคนไทยณเวลาที่เพื่อนบ้านมาขอพักพิงหลบภัยสงคราม เป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากความเห็นแก่มิตรภาพและมนุษยธรรมในการโอบอุ้มเพื่อนมนุษย์ที่กำลังทุกข์ยากบ้างนะ วันนี้เราจึงได้รวบรวมข้อมูลต่างๆ จากรายงานของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เชื่อมโยงถึงคำถามเหล่านั้นมาให้คุณได้ร่วมกันพิจารณา เผื่อว่าบางทีมิตรเพื่อนบ้านที่มีชายแดนยาวติดต่อกันถึง แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร กับประเทศไทย อาจจะได้ลองกลับไปพิจารณาข้อเท็จจริงเหล่านี้ และมีมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับชาวเสียมก็เป็นได้ สงครามของคนเขมร อ้างอิงข้อมูลจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ระบุว่าหลังเขมรแดงสามารถยึดกรุงพนมเปญและกวาดต้อนผู้คนมากกว่า สอง ล้านคนไปยังพื้นที่ชนบทอันห่างไกล จากนั้นจึงได้เริ่มมาตรการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์โดยเฉพาะกลุ่มคนผู้มีการศึกษาจำนวนมากเพื่อหวังสร้างสังคมไร้ชนชั้นในจินตนาการตามแนวคิดของนายพรพจน์ขณะเดียวกันการแบ่งปันอาหารให้เพียงน้อยนิดแต่กลับมีการใช้แรงงานผู้คนที่ไร้ประสบการณ์อย่างหนักเพื่อทำการเกษตรด้วยเครื่องมือเพียงไม่กี่ชิ้นเมื่อประกอบกับการที่มีไข้มาลาเรียระบาดอย่างหนักได้ทำให้มีชาวเขมรเสียชีวิตจากทั้งความอดอยากและโรคระบาดรวมกันมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน ส่วนชาวกัมพูชาส่วนหนึ่งที่สามารถหลบหนีจากระบบนารวมของเขมรแดงได้นั้นค่อยๆเริ่มมาขออาศัยพักพิงที่บริเวณชายแดนไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาโดยในช่วงแรกนี้รายงานระบุว่าประเทศไทยได้ให้ที่พักพิงแก่ชาวเขมรที่หนีตายมาในสภาพที่แทบไม่ต่างอะไรกับโครงกระดูกเดินได้มากถึง สามหมื่น คน สงครามเขมรเวียดนาม ยี่สิบห้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ฮุนเซนซึ่งพระจากฝ่ายเขมรแดงไปขอความช่วยเหลือจากเวียดนามได้นำพากองทัพเวียดนามกลับมาบุกยึดกรุงพนมเปญจากฝ่ายเขมรแดงได้สำเร็จ จากนั้นรัฐบาลใหม่ของกัมพูชาภายใต้การหนุนหลังของเวียดนามจึงได้ถูกสถาปนาขึ้น อย่างไรก็ดีการบุกยึดประเทศกัมพูชาของเวียดนามได้กลายเป็นการโหมเชื้อไฟ ให้ชาวเขมรที่เดิมหวาดกลัวระบอบคอมมิวนิสต์จากน้ำมือเขมรแดงอยู่แล้ว ให้ยิ่งแห่หนีตายเพื่อมาขออาหาร เสื้อผ้า การรักษาพยาบาล และที่พักพิง บริเวณชายแดนประเทศไทยมากขึ้น จนกระทั่งมีจำนวนมากเกินกว่าที่รัฐบาลไทยจะสามารถช่วยเหลือได้ไหว จึงได้ตัดสินใจปิดชายแดนในเดือนมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และถัดมาในเดือนมิถุนายน ฝ่ายไทยยังได้ตัดสินใจผลักดันผู้อพยพมากกว่า สี่หมื่น คน กลับไปยังประเทศกัมพูชาด้วย หากแต่ความพยายามดังกล่าวดูเหมือนจะไร้ผล เนื่องจากยังคงมีชาวเขมรมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คน ยังคงหลั่งไหลมายังชายแดนไทยอย่างต่อเนื่อง และในจำนวนนี้ส่วนหนึ่งถูกกวาดต้อนมาโดยฝ่ายทหารเขมรแดง เพื่อหวังใช้เป็นโล่กำบังจากการโจมตีของเวียดนามด้วย ไทยช่วยชาวเขมร ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐบาลไทยตัดสินใจเปิดชายแดนอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือชาวเขมรที่ทั้งอดอยากและหนีภัยสงคราม เพื่อมาขอพักพิงในประเทศไทย ภายใต้คำมั่นสัญญาและการสนับสนุนจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แกนนำเขมรแดง ทหาร และพลเรือนชาวกัมพูชาชุดแรกมากกว่า สามหมื่น คน ได้ถูกนำตัวไปยังสถานที่พักพิงภายใต้การควบคุม ที่มีชื่อว่าศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้ว จากนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐบาลไทยได้เปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวเขาอีด่างในจังหวัดสระแก้ว ให้กับชาวเขมรที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายเขมรแดง เพื่อใช้หลบภัยสงคราม ต่อมาศูนย์พักพิงชั่วคราวต่างๆตามแนวชายแดนจึงได้ถูกทยอยเปิดมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือชาวเขมรที่กำลังทุกข์ยาก โดยศูนย์พักพิงชั่วคราวในจังหวัดสระแก้วที่มีชาวเขมรอาศัยอยู่มากที่สุด คือศูนย์พักพิงชั่วคราวที่มีชื่อว่าไซต์สอง ซึ่งมีชาวเขมรอาศัยอยู่รวมกันมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คน ทำให้จากการประเมินของยูนิเซฟและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ มีชาวกัมพูชามากกว่า ห้าแสน คนที่ได้รับความช่วยเหลือจากการตัดสินใจเปิดชายแดนของรัฐบาลไทย ณ สิ้นสุดเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทั้งนี้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ และบรรดาชาติตะวันตกได้ให้คำมั่นสัญญากับรัฐบาลไทยอย่างหนักแน่นว่า ศูนย์พักพิงทั้งหมดจะเป็นเพียงศูนย์ที่ตั้งขึ้นชั่วคราว และชาวเขมรที่อยู่ภายในศูนย์ดังกล่าวทั้งหมดจะต้องถูกส่งกลับประเทศกัมพูชาหรืออพยพไปตั้งถิ่นฐานใหม่ยังประเทศที่สามต่อไป ค่ายพักพิงเขมร อ้างอิงจากรายงาน Just Waiting to Die Cambodia Refugee in Thailand ของโทนี่แจ็กสัน นักวิจัยที่ได้รับมอบหมายจากโครงการอาหารโลก ให้เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ชายแดนขององค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น บี อาร์ โอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ก่อนที่จะมีการเผยแพร่ต่อสาธารณชนในเดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ระบุถึงศูนย์พักพิงชั่วคราวของชาวเขมรในประเทศไทยเอาไว้ว่า เดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบหก มีชาวกัมพูชามากกว่า สองแสนห้าหมื่นสองพัน คน ที่ ยู เอ็น บี อาร์ โอ ระบุว่าเป็นพลเรือน ที่พักอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวรวม แปด แห่ง ตามแนวชายแดนประเทศไทยที่ติดกับชายแดนกัมพูชา โดยในจำนวนนี้ตามรายงานขององค์การอนามัยโลกระบุว่าเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน และอายุต่ำกว่า ห้า ปีประมาณ เจ็ดหมื่น คน หากแต่ที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นคือภายในศูนย์พักพิงชั่วคราวทั้ง แปด แห่ง มีอัตราการเกิดสูงที่สุดในโลกถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ด้วยเหตุนี้จำนวนรวมของประชากรในศูนย์ดังกล่าว จึงอาจเพิ่มขึ้นมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนรวมทั้งหมดภายใน แปดถึงสิบ ปีข้างหน้า ผู้ดูแลค่ายพักพิง อ้างอิงจากรายงาน Just Waiting to Die Cambodia Refugee to Thailand ของโทนี่แจ็กสัน ระบุว่า ห้า ค่ายพักพิงถูกบริหารจัดการภายใน โดยกองกำลังเขมรแดง สอง ค่ายถูกบริหารจัดการภายใน โดยกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติประชาชนเขมร หรือ เค พี เอ็น แอล เอฟ ของนายซอนซาน ส่วนอีกหนึ่งค่ายถูกบริหารจัดการภายใน โดยฝ่ายที่สนับสนุนเจ้าสีหนุ ซึ่งต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ทั้งสามกลุ่มนี้ได้รวมกันเป็นรัฐบาลแนวร่วมกัมพูชาประชาธิปไตยหรือ ซี จี ดี เค ซึ่งได้รับการยอมรับจากองค์การสหประชาชาติ โดยฝ่าย เค พี เอ็น แอล เอฟ มีจำนวนคนที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการมากที่สุดคือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คน อันดับที่สองคือฝ่ายเขมรแดง ห้าหมื่นเก้าพัน คน และฝ่ายเจ้าสีหนุ สี่หมื่นหนึ่งพัน คน ทั้งนี้รายงานดังกล่าวระบุว่าค่ายพักพิงที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการภายในของเขมรแดงนั้น มักจะไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติหรือกลุ่ม เอ็น จี โอ เข้าไปตรวจสอบภายในค่าย หรือหากอนุญาตก็จะอนุญาตให้เข้าไปได้เพียงบริเวณรอบนอก หรือให้เวลาเพียงไม่เกิน สิบ นาทีเท่านั้น ในขณะที่การจัดส่งอาหารนั้นสามารถทำได้ด้วยการให้ทหารไทยนำไปส่งที่บริเวณหน้าทางเข้าค่ายเท่านั้น ทั้งนี้โทนี่แจ็คสันระบุในรายงานว่าเมื่อเข้าไปในค่ายเขาพบผู้หญิงกลุ่มหนึ่งกำลังปลูกข้าวในทุ่งนาโดยมีทหารเขมรแดงติดอาวุธคอยควบคุมอยู่ใกล้ๆ ส่วนค่ายที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ เค พี เอ็น แอล เอฟ และเจ้าสีหนุซึ่งอนุญาตให้เจ้าหน้าที่จากองค์การสหประชาชาติเข้าไปตรวจสอบได้เฉพาะในช่วงเวลากลางวันนั้น โทนี่แจ็คสันระบุว่าผู้ชายส่วนใหญ่ถูกจัดให้เป็นกลุ่มติดอาวุธ ทั้งนี้ค่ายพักพิงที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของเจ้าสีหนุนั้น โทนี่แจ็คสันระบุว่าเป็นค่ายที่มีระเบียบและมีมาตรการควบคุมที่ผ่อนคลายที่สุด อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนในเรื่องการบริจาคอาหารจากชาติตะวันตกมากที่สุดด้วย ส่วนไซต์สองซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของเขมรแดงนั้น มีการบริหารจัดการที่ย่ำแย่ที่สุด และยังมักขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง จนเป็นเหตุให้องค์การสหประชาชาติต้องใช้เงินมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทต่อเดือน เพื่อจัดหาน้ำให้เพียงพอกับผู้พักพิง ซึ่งด้วยสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่เช่นนี้ ในช่วงสุดสัปดาห์จึงมักมีชาวไทยเดินทางนำอาหาร ผลไม้ และสิ่งของบริจาคต่างๆ มามอบให้กับชาวเขมรในไซต์สองอยู่เสมอๆ ช่วยเขมรไทยได้หรือเสีย มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากรายงานวิจัยนโยบายของรัฐบาลไทยต่อผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ของคุณมนหทัย ปุณธริกาภา อดีตนักศึกษาโครงการบัณฑิตศึกษาด้านการพัฒนาของศูนย์พัฒนาระดับชาติมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย ซึ่งเผยแพร่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ระบุว่าการให้ความช่วยเหลือผู้อพยพชาวเขมรสร้างภาระทางการคลังแก่ประเทศไทย ที่ในเวลานั้นประชากรมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยอยู่ในชนบทและมีฐานะยากจน เนื่องจากรัฐบาลไทยต้องใช้งบประมาณจำนวนมากสำหรับการแจกจ่ายอาหาร รวมถึงการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้อพยพชาวเขมรตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือก่อนหน้าที่องค์การสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศจะเริ่มเข้ามาช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ผู้อพยพเหล่านั้นถึง สี่ ปี แทนที่จะได้จัดสรรงบประมาณเหล่านั้นมาให้ความช่วยเหลือคนไทย ขณะเดียวกันการจัดซื้อสินค้าจำนวนมากจากตลาดท้องถิ่น เพื่อนำไปช่วยเหลือชาวเขมรอพยพยังทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนสิ่งอุปโภคบริโภคและเงินเฟ้อกับบรรดาชาวไทยที่อาศัยอยู่ใกล้กับศูนย์พักพิงเหล่านั้นด้วย เนื่องจากความต้องการมีมากกว่าอุปทาน จนถึงขั้นทำให้ชาวไทยบางส่วนมีเงินไม่เพียงพอสำหรับการหาเลี้ยงครอบครัวได้อีกต่อไป และมีชีวิตความเป็นอยู่แย่เสียยิ่งกว่าผู้อพยพชาวเขมรเสียอีก นอกจากนี้บรรดาชาวเขมรอพยพยังมักก่อปัญหาด้วยการตัดไม้ทำลายป่าอย่างผิดกฎหมายในพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่ลุ่มของประเทศไทย จนส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อระบบนิเวศและความสามารถในการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งคิดเป็นมูลค่าหลายล้านดอลลาร์สหรัฐของเกษตรกรไทยด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อมีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับชาวเขมร คนไทยในพื้นที่บางส่วนยังถูกบังคับให้ออกจากบ้านและพื้นที่การเกษตรอันอุดมสมบูรณ์ไปยังพื้นที่ที่มีคุณภาพดินย่ำแย่กว่าเดิม จนทำให้พวกเขาต้องทำงานหนักเพื่อปรับปรุงดิน รวมถึงเพาะเลี้ยงสัตว์ได้อย่างยากลำบากกว่าเดิมด้วย ขณะเดียวกันการที่รัฐบาลไทยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นจำนวนมากมาคอยสนับสนุนเรื่องการบริหารค่ายผู้ลี้ภัยและศูนย์พักพิงชาวเขมรยังทำให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นมีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้นจนกระทั่งบางครั้งไม่มีเวลามาดูแลคนไทยด้วยกันเอง ภาระของคนไทย รายงานวิจัยนโยบายของรัฐบาลไทยต่อผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ของคุณมนหทัยปุณธริกาภา ยังได้ระบุถึงเหตุผลของรัฐบาลไทยต่อการที่บรรดาชาติตะวันตกแสดงความไม่พอใจที่รัฐบาลไทยมีการปรับโครงสร้างเพื่อจัดการผู้ลี้ภัยชาวเขมรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เนื่องจากขาดแคลนทั้งกำลังคนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จนกระทั่งนำไปสู่การลดจำนวนผู้อพยพชาวเขมรในเดือนกันยายนปีเดียวกันนั้นเอาไว้อย่างน่าสนใจด้วยว่า ปัจจัยสำคัญคือบรรดาชาติตะวันตกที่เคยให้คำมั่นกับรัฐบาลไทยว่าจะยอมรับชาวกัมพูชาให้ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศตัวเอง ได้เริ่มลดจำนวนการรับชาวกัมพูชาย้ายถิ่นฐานลงอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยอ้างเรื่องกระบวนการพิจารณาที่ล่าช้า จนส่งผลให้มีจำนวนผู้ลี้ภัยชาวเขมรจำนวนมากตกค้างอยู่ในประเทศไทย ซ้ำร้ายไปกว่านั้นบรรดาชาติตะวันตกยังมักเลือกเฉพาะชาวเขมรที่มีทักษะและมีการศึกษาที่ดีให้ย้ายไปอยู่ในประเทศตัวเอง และทิ้งชาวเขมรที่ขาดทักษะและขาดความรู้ให้เป็นภาระในการดูแลของประเทศไทย ขณะเดียวกันการคงอยู่ของค่ายอพยพและศูนย์พักพิงต่างๆ ยังกลายเป็นแรงดึงดูดชั้นดีให้ชาวเขมรหลั่งไหลมายังประเทศไทยมากขึ้น เรื่อยๆ เพื่อหวังแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า มีอาหารกินครบสามมื้อ รวมถึงยังมีโอกาสสำหรับการย้ายไปยังประเทศที่สาม ในแบบที่อาจไม่รู้จักจบจักสิ้นด้วย มาถึงตรงนี้คุณมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ช่วยกันคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงาน Trustnews ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ